พา <coughs> พามาเบิ่งอั่นผัก สลัดงามก็อีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยงามก็งามคักง่ายก็คักงามไวหายไวขาด ปลูกแต่หม้องเก่านี่ล่ะมันเป็นหยังคืองาม โรคก็บ่เป็นหลายเดะโรค มันเป็นอิหยังผักอิหยังมาปลูกง่ายหายง่ายขาดพี่น้องเอ้ยปลูกง่ายง่ายเบิ่งแหน่เพิ่นแปรมื้อวานก่อนได้สองสามมื้อนี่ล่ะ แปรได้สามมื้อแล้วงามกำลังสิอั่น นั่นขึ้นแล้วเอาน้ำหมักหดนี่ก็งามเอเล่เอเล่ขึ้น งามหายงามกาดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง สองสามแปลงติดกันเนี่ย งามงาม แหน่พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ บัดยามขายมันคือบ่ได้ราคาแท้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกำน้อยก็ว่ากำน้อยเดะแม่ค้า บัดหมู่ข้อยปลูกแล้วเบิ่งอั่น อั่นไปแก่น้ำ มาหดพู้นล่ะ ก็ยังบ่เห็นใจกันอยู่ ก็เว้าว่ามันล้นตลาดอยู่ตลาดหลายโพดเพิ่นว่า โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดน้อ ราคาก็บ่มี ปลูกแม่นปลูก อย่างอื่น ก็อั่นราคาถูกคือเก่า เพราะว่ามันขายในกาดนี้แล้ว มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งปลูกสลัด งามเบิ่งแหน่เบิ่ง งามหายงามขาด พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมา ซื้อช่วยแหน่เด้อมาซื้อช่วยแหน่ มาซื้อช่วยแหน่พี่น้องเอ้ย ปลูกงามไม้งามขาดจั่งใดพู้น แปไม้นี่ก็กำลังติด อั่น เอา